เดี๋ยวนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาเรียนพจน์ทั่วไปนะคะของลำดับเรขาคณิตเนาะอ่ะในส่วนของลำดับเรขาคณิตนะคะเรามีสูตรของพจน์ทั่วไปว่ายังไงนะคะนักเรียน เห็นปะ เห็นไหมมันประกาศเป็นอย่างนี้ โอ้ my god แป๊บนึงค่ะ ปากกาใช้ไม่ได้
你知道吗？
พอร์ตพัง
哎呀，
มีงานปุ๊บพอร์ตก็พังทันทีเลิศไม่ไหว
那个时候他俩就在一个房间里面听听的自带，可高兴了。我当时就想，
อืม แป๊บนึงนะคะ เอาพอร์ตก่อน
他们怎么这么开心？早知道我也不会。那你姐的衣服。哎呀，他可没心思学习，考试也考不好。要不然老师总给我打工，怎么便耽误学习？确实是这样，也都总被耽误的。哎呀，我不是那种特殊啊。哎，我说这样子，我来帮你解决问题。早年就不回家了，我一定能把俩解决。
ปึ๊บ โอ้
班长，你好像说了突然结束了，升职不多，你睡的。
这样吗？
对，我什么事说过。
现在看你不惯，我看你跟妮卡姐姐在一起挺好的，感觉你们俩感情好好的。
อะไรอ่ะ
其实也没什么，还是因为遇到对的人。
那初瑶姐姐就
เอาอ่ะโอเคค่ะนักเรียน
还挺喜欢。
ชีวิตฉันมันจะวุ่นวายกับคนอื่นไม่ได้
啊，不用了，初瑶姐姐那么忙，而且我最近来已经很烦了，已经。
客气话。
วันนี้มีกิจกรรมธนาคารขยะเหรอเด็ก
ใช่ครับ
ๆหรอครูกวางสั่งไว้หรือว่าสภาจะทำเองเนี่ย
ครูกวางครับกวางเอาไว้
จะจะจะมีเหรอสภาทำเอง
เออก็ก็เขาบอกคุณเสด็จว่า สภาทำค่ะพี่ ครูกวางทุบให้
特别疼。
อ่ะโอเคนะคะ อันนี้พจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนะคะ เรารู้อยู่แล้วแหละว่าสูตรของลำดับเรขาคณิตก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ r ยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่งถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยคำว่าพจน์ทั่วไปก็คือจำได้ไหมถ้าครั้งครั้งที่เป็นของลำดับเลขคณิตอ่ะก็คือเป็นในรูปของ เอ เอ็น นักเรียนอันนี้อย่าว่ากันนะ ปากกามัน พอร์ตมันใช้ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องใช้เมาส์เขียนอ่ะทีเนี้ยอันนี้ทบทวนของเดิมก่อนพจน์ที่แปดนะคะ ก็คือหา a อะไรคะ หา a อะไรคะ หา เอ แปด เนาะ พจน์ที่แปดคือหา เอ แปด นะคะ สิ่งที่เราต้องมีคือ เอ หนึ่ง แล้วก็ค่า r ถูกไหมนะคะ อันนี้คือของเดิมที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้อันนี้คือการหาพจน์ที่คือบอกได้เลยว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ แต่ถ้าคำว่าพจน์ทั่วไปก็คือ เอ เอ็น นั่นหมายความว่าตรงคำตอบของหนูจะต้องติดตัวอะไรไว้ตัวอักษรอะไรไว้คะจำได้ไหม คำว่าพจน์ทั่วไปถ้าเราหา เอ เอ็น ก็คือคำตอบปลายทางสุดท้ายจะต้องมีตัว n นะคะอย่างน้อยหนึ่งตัวอยู่เพราะเขาหาพจน์ที่ n เอ เอ็น นะคะแต่ถ้าเขาหาพจน์ที่สิบพจน์ที่เก้านั่นแหละโอเคไอ้พวกนั้นก็คือจะออกมาเป็นตัวเลขแต่ถ้าเขาบอกว่าหาพจน์ทั่วไปนะคะอย่าลืมว่า จะต้องมีคำตอบที่เป็นตัว n อย่างน้อยนั้นหนึ่งตัวติดอยู่ในคำตอบสุดท้ายถ้าไม่ถ้า n หายไปแสดงว่าเราทำผิดนะคะอ่ะอันนี้คือของเดิมเนาะมีใครงงไหมคะมี เอ หนึ่ง นะเราก็แทนค่า เอ หนึ่ง นะคะเมื่อกี้บอกแล้วว่า เอ หนึ่ง ให้คงเดิม นะคะแล้วก็เอาค่า r นะคะมาใส่วงเล็บจำได้ไหม นะคะแล้วก็หาคำตอบออกมา อ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าครูกิ๊กต้องการพจน์ที่พจน์อ่าพจน์ที่ n นะคะพจน์ที่ n ของลำดับนี้นะคะหนูก็ องค์ประกอบเดิมคือต้องมี เอ หนึ่ง แล้วก็มีค่า r นะคะอ่ะ เอ เอ็น จากสูตรเหมือนเดิมนะคะ เอ เอ็น เท่ากับ เครียดว่ะปากกาเขียนไม่ได้ เฮ้ยได้แล้ว จู่ๆก็ได้งงไหมอ่ะ เอ เอ็น เท่ากับสามคูณกับ r ยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่ง แบบนี้นะคะทีนี้ค่า r คืออะไรคะจากโจทย์ข้อนี้ค่า r คือ ห้าถูกไหมแล้วก็ยก ตัวนี้นะคะยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่ง คำตอบสุดท้ายของหนูเนี่ยก็จะตอบแค่นี้นะคะอันนี้ เอ เอ็น คือจบแล้ว เอ เอ็น เท่ากับสาม คูณกับห้ายกกำลัง n ลบด้วยหนึ่ง เนี่ยคือจบแล้วนักเรียนไม่ไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับสิบห้านะลูกห้ามนะคะนะคะบอกไว้เลยว่าห้าม นะห้ามนะคะ นำสามคูณห้า ห้ามนะคะห้ามนะ โดยเด็ดขาดด้วยนะคะ ตัวนี้นะห้ามนำสามคูณห้าเด็ดขาด ตรงนี้เลยนะคะขออนุญาตเน้นย้ำ อ่ะโอเคอันนี้คือพจน์ที่ n ของโจทย์นี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตตัวนี้เห็นไหมคะเอออันเนี้ยคือที่ทำไปเมื่อกี้นะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูโจทย์นี้บ้าง จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนะคะห้าสิบสี่ สิบแปด หกแล้วก็สองนะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือ เอ หนึ่ง มีไหม เอ หนึ่ง เราคือห้าสิบสี่ถูกไหมคะ R ก็คือ ขวาหารด้วยซ้ายถูกปะนะคะก็คือได้เศษหนึ่งส่วนสามเนี่ยโจทย์มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะแล้วพอเรามาแทนค่าเนี่ย เอ หนึ่ง ก็คือตัวเดิมคือห้าสิบสี่ ค่า R ก็คือคงเดิมแบบนี้นะคะนักเรียนเห็นไหมว่าเขาไม่เอาสามไปตัดห้าสิบสี่นะเพราะว่าเศษหนึ่งส่วนสามมันเป็นของ n ลบหนึ่งยกกำลัง n ลบหนึ่งมันก็จะตอบแค่นี้นะคะแค่นั้นจริงๆไม่ไม่ไม่ได้แบบ มีอะไรซับซ้อนอันนี้สำหรับการหาค่า n ไอ้ค่าหาพจน์ที่ n นะคะอ่ะเดี๋ยวลองดู ปากกาอะไรวะ พอร์ตมัน ต้องไปซื้อพอร์ตเนี่ยเศร้าเลย
เอาโอเลี้ยงหนึ่งชามค่ะ
จงหา เอ เอ็น นะคะองค์ประกอบที่เราต้องมีก็คืออะไรคะ เอ หนึ่ง ถูกไหม เอ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่จากข้อนี้ เอ หนึ่ง เท่าไหร่คะ เอ หนึ่ง คือสามค่า R ล่ะคะ ค่า R ก็คือขวาหารด้วยซ้ายถูกไหม ก็เป็นเก้าหารด้วยสาม เท่ากับ สามนะคะ มันก็จะได้ เอ เอ็น นะคะอาจากนี้ก่อนจาก เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R ยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง ก็คือ สาม คูณกับสามยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่ง ตอบแบบนี้นะไม่ตอบนะคะไม่ตอบเก้ายกกำลัง n ลบด้วยหนึ่งนะไม่เท่ากันนะคะคนละเรื่องเลยนะคะแต่แต่สามารถทำได้อีกแบบหนึ่งไม่ใช่ทำได้อีกแบบหนึ่งนักเรียนต้องรู้ว่าสาม นะคะไอ้ก้อนเนี้ยไอ้ก้อนเนี้ยนะคะจำเรื่องเลขยกกำลังได้ไหม ทำไม่ได้นะครู ตัวนี้มันคือสามยกกำลัง n ส่วนสามถูกต้องไหม ตัวเนี้ย งงไหมคะ เนี่ยก้อนเนี้ยก้อนที่ครูวงกลมเนี่ย ใช่ไหม อ่ะลองดูดิว่าใช่จริงเปล่าสามยกกำลัง n ส่วนด้วยสามเลขสามตัวนี้มีเลขชี้กำลังเป็นอะไรคะสามตัวนี้ เลขชี้กำลังคืออะไร อ่ะทุกคนเงียบเข้าสู่ภาวะ silence เลขชี้กำลังตัวนี้คือหนึ่งถูกป่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าแล้วทีเนี้ยเลขชี้กำลังที่ฐานเหมือนกันแล้วมันหารกันมันก็คือสามยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่ง ถูกไหม ถูกไหมคะ ถูกเปล่า
ครับ
อ่า
ครับ
ถูกแหละต้องถูกนะคะครูสอนแล้วต้องถูกอ่ะตรงนี้ก็จะได้ถ้าเราลองเปลี่ยนรูปมันก็จะได้แบบนี้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะต้องใช่แล้วเนาะโอ๊คเนาะงงไหม เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถตัดทอนได้อันนี้ตัดได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นรูปทั่วไปคือสามยกกำลัง n เนี่ยเนี่ยคือจบจบสวย แบบนี้ได้ โอเคไหม นะคะคือจริงๆอันเนี้ยข้อเนี้ยก็ทำได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะยากไปหน่อยแต่ว่าทำให้เห็นว่าเรื่องของพจน์ที่ n อ่ะมันไม่ใช่แบบอุ๊ยฉันจบที่ยกกำลัง n ลบหนึ่งแล้วจบเลยไม่ใช่บางอย่างเนี่ยเราต้องรู้ว่าคุณสมบัติมันอ่ะเนี่ยเนี่ยไอแบบเนี้ยไอตัววงกลมเนี้ยตัวสำคัญเลยนะคะถ้ามันมีแบบ จำนวนใดๆยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่งหนูสามารถแปลงเป็นรูปยกกำลัง n ส่วนตัวเนี้ยได้เลยแบบนี้เลยแบบไอ้วงสีแดงเนี้ยนะคะแล้วดูซิว่าตัวส่วนมันตัดทอนได้ไหมถ้าตัดทอนได้ให้ตัด นะคะหรือมันกลับเศษเป็นส่วนขึ้นไปคูณอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำได้เหมือนกันเนาะอ่ะ อ่ะเจ้าหน้าที่ capture ไหมคะ
เรียบร้อย
ครับ เวียนหัวเลยเมื่อเช้า เศร้าใจ นี่ไปกินข้าวกันมาแล้วอิ่มใช่ไหมเนี่ยเงียบกริบเลย นักเรียนเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะไปฉีดไปบูธเข็มสามนะเดี๋ยวครูให้งานไว้เนาะแล้วก็พรุ่งนี้ต้องเสร็จนะเดี๋ยวครูให้งานไว้นะคะ
เดี๋ยวผมให้พักสอน
<laughs> ก็ดีนะก็เลิศอยู่ อ่ะลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ วันนี้ที่บ้านใครอากาศครึ้มบ้างอ่ะ มีไหม สองสิบแล้วก็อะไร ห้าสิบ ถูกไหม ถูกแหละ อ่ะจากสูตร เอ เอ็น ว่าไงคะ เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ R ยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่งเนาะ เอ หนึ่ง คืออะไรลูก ลืมเขียน เอ หนึ่ง คืออะไรคะข้อนี้
สอง
อ่า เอ หนึ่ง เท่ากับสอง แล้วก็ค่า R เท่าไหร่คะ
ห้า
อ่าค่า R คือห้านะ หนูก็มาแทนค่าเลยนะคะ เอ หนึ่ง คือสอง ค่า R คือห้าก็ใส่เป็นห้ายกกำลัง n ลบด้วยหนึ่ง นะคะ แล้วเรารู้แล้วว่าอีกก้อนห้ายกกำลัง n ลบด้วยหนึ่งเนี่ยมันสามารถลดทอน มันสามารถปรับรูปของมันได้ถูกไหมไอ้ก้อนนี้นะคะมันได้เท่าไหร่ลูก ห้ายกกำลัง n ส่วนห้าถูกไหมคะ ใช่ไหม ใช่นะใช่นะ งงปะ ใครงงต้องบอกนะคะต้องรีบบอกเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นรูปที่เราจะปรับได้นะคะก็อาจจะเป็นแบบนี้ อย่างนี้ก็ได้ นะคะหรือจะเขียนเป็น เศษสองส่วนห้า คูณกับห้ายกกำลัง n ก็ได้แต่ห้าตัวนี้ตัดกันได้ไหมเนี่ย ตัดกันได้ไหม ตัดกันไม่ได้นะคะต้องค้างไว้นะลูกนะ โอเค อ่ะเจ้าหน้าที่ capture เลยค่ะ
เรียบร้อยครับ
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวครูปล่อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวครูให้แบบฝึกหัดพรุ่งนี้ครูไปบูธเข็มสาม